สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีแนวทางฮานอยทั้ง3รอบมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันของศูนย์จริงๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห ศูนย์มาหมด3นอยเลยนะคะ วันนี้ใครได้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางวันนี้กันนะคะ ก็ ฝากทุกคนทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะคะ ของเราก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนได้นะคะ ผิดพลาดกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ นะคะ ผลรางวัลฮานอยพิเศษบน 702 ล่าง 65 นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดมา 2 ตัวนะคะ ดังที่องุ่นเน้นย้ำไปแล้วนะคะ บอกกับทุกคนไปแล้วนะคะว่าให้ทุกคนเอาชุดเด่นตัวเด่นของเราอะไปรูด 19 ประตูทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าจะรูดหน้ารูดหลังบนล่างไว้ก่อนก็ได้ ในตารางวันนี้มาครบ3ตัวบนเลยนะคะ ใครจับชุดจับคู่ได้วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชุด2ตัวของเรา มาตัวกลับนะคะ ตัวกลับเน้นๆนะคะ0220เนาะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนชุด3ตัวของเราผิด นะคะ ของเราเป็นตัวกลับ7เท่ากับ1 1เท่ากับ7นะคะ ของเราเอานี้เอาหุ่นให้เป็นตัวกลับ ส่วน ล่างนะคะ ล่างก็มาชนกับชุดที่องุ่นชอบส่วนตัวนะคะ ใครได้ตามชุดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้าล่างพิเศษ6556 ตรงๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูฮานอยกันต่อเลยนะคะ เมื่อวานนี้ฮานอย320 ล่าง98 เรียกได้ว่าชุดเด่นวิ่งรูดวันนี้มาครบเลยนะคะ3ตัวมาครบเลยแต่ และในตาราง มาเพียงล่างนะคะ9889เราขาด2ไปนะคะ กำลังวันมา2ตัวนั่นก็คือ0และ3ส่วนชุด2ตัวองุ่นไม่ได้จับ8998มานะคะทั้งๆที่เขาเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะ งงมากตัวเองไม่ได้จับลงมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใน กลุ่มหลักหน่วยเหมือนกันนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะถ้าเขาจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ที่องุ่นเน้นย้ำว่าให้ทุกคนจับในตารางเองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และก็ในส่วนของ VIP วันนี้นะคะ บน 670 ล่าง 10 ชุดเด่นวิ่งรูดมา 0 นะคะ เรียกว่า 0 นี่มาครบ 3 นอยเลยนะคะใครวิ่งรูด 0 ทั้ง 3 นอยก็เข้าไปนะคะ และตาราง 670 นะคะ ใครจับชุดจับคู่ได้วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนล่างไม่มีนะคะ แต่ว่า 2 ตัวองุ่นไม่ได้จับ 70 มานะคะ มี 40 50 80 90 เนาะ แต่ไปเข้าพิเศษหมดเลยค่ะทุกคน 10 70 นะคะ และ 98 ใช่ไหมอ่ะ 9889 ด้วยนะคะ และ 0220 2 นอยนะคะ มาครบเลยนี่ก็มาตัวกลับอีก ดูที่ <laughs> อ่ะ ไปกันต่อค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะ เสียงเริ่มหายนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาค่ะ มาต่อกันฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้ในตารางของเราก็จะมี 42 6315 เด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ ก็จะมี 6 4 และ 3 ค่ะ ในส่วนของกำลังวันนะคะ วันพุธหลายคนก็อาจจะจำได้แล้ว 6 5 1 และ 4 ชุด 2 ตัวของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี 6 1 6 2 6 3 6 4 51 53 54 41 42 43 31 และ 32 ค่ะ และชุด3ตัวของเราในวันนี้นะคะ564 651 243 542 341และ263ค่ะ ก็ยังคงตามต่อนะคะเลขที่ชอบ เมื่อวานนี้ ฮานอยธรรมดานะคะวันนี้ในตารางของเราก็จะมี923เด่นวิ่งรูดนะคะ และชุด3ตัวนะคะวันนี้ก็จะมี293 231 623 451145นะคะอันนี้ ได้หมดเลย024และ465องุ่นจะเขียน463นะคะทุกคน แต่มือมันไป465เฉยเลย นะอ่ะ ก็กันไว้อีกหน่อยนะคะ แต่ว่าในตารางก็มีนะ คือจริงๆนะตามอง463นะคะแต่มือไปเขียน465ไปกันต่อเลยนะคะ VIP วันนี้ ถามว่าวันนี้3นอยฟันอะไรนะคะเด่นวิ่งรูดฟัน2นะคะ ใครจะเอาไปวิ่งไปรูดฟัน2นะคะวันนี้ขององุ่น ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ4 0และ2ค่ะ ชุด2ตัวของเราก็จะได้20 28 29 49 40 42 41และ59ค่ะ เอียงตาเอียงซะงั้น และชุด3ตัวของเราในวันนี้นะคะ042 238 849 340 129และ548ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะองุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกวันเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหากผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ